ก็ฝากน้องๆทั้งหลายนะครับที่อาจจะมีความคิดในการรวมกลุ่ม จะด้วยเหตุผลใดๆก็ตามแล้วก็ไป ก่อเหตุ สร้างความเดือดร้อนแล้วก็เป็นการทำผิดกฎหมายเนี่ย นะครับมันก็จะนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวน้องๆเองแล้วก็ถึงผู้ปกครอง ไม่ว่าจะการใช้ รถจักรยานยนต์นะฮะที่มีปัญหามาก่อนหน้านี้ ก่อความเดือดร้อนเสียงดังต่างๆแล้วก็ เป็นเรื่องของความไม่ปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนต่างๆในการก่อกลุ่ม นะครับแล้วก็พอก่อกลุ่มแล้วก็จะเป็นปัญหาเรื่องของ การ รวมตัวนะครับแล้วก็ไป ก่อเหตุกับกลุ่มระหว่างกันต่างๆเป็นการแย่งชิงหรือความเป็นกลุ่มต่างๆเนี่ยนะครับ ล้วนนำมาซึ่งความเดือดร้อนของพี่น้องทั้งหลายแล้วก็ ตัวน้องๆเองแล้วก็ผู้ปกครองนะครับก็จะต้องถูกดำเนินการในเรื่องของพรบคุ้มครองเด็กตรงนี้ด้วยนะครับก็ฝากให้น้องๆทั้งหลายได้ละเลิกพฤติกรรมนะครับรวมตัวไปสร้างสรรค์สังคมดีๆดีกว่าครับ